สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพ ทุกทุกท่าน สำหรับวันนี้ก็ เจอกันเหมือนเดิมนะครับทักทายยามเช้า ตรงกับวันที่ 6 มกราคม พ.ศ. 2565 ก็ เหมือนเดิมครับ ฟ้านำโชค เลขมงคลเมื่อวานนี้ก็ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ก็มี แฟนคลับหลายท่านนะครับมีโชคมีลาภ ฝนตกทั่วฟ้านะครับ ว่าทั้งพี่น้อง ทางประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ อีสานของเรา ภาคกลาง สำหรับเลขมงคลเมื่อวานนี้ก็ปรากฏว่า หลายท่านก็นำไปใช้ประโยชน์อันนี้เราไม่ได้ ห้ามท่านนะครับว่าท่านจะไปใช้ในทางไหน ก็ปรากฏว่าเลขมงคลเมื่อวานนี้ สำหรับทางภาคอีสาน บางพื้นที่นั่นก็ใช้เลขมงคล6ตัวนะครับ4ตัวทางภาคกลางก็ ฝนตกทั่วฟ้านะครับสำหรับ เลขมงคลเมื่อวาน ก็ขอแสดงความดีใจกับทุกทุกท่านนะครับ ที่มีโชคมีลาภแล้วก็ ทักทาย ทีมงานของเราเข้ามานะครับตั้งแต่เมื่อคืนก็มีนะครับเช้านี้ก็ยังมี ก็เป็นความสุข อีกอย่างนะครับสำหรับทีมงานของบ่าวฟ้ากกตูมถ้ามีแฟนคลับทักทายมามีโชคมีลาภเนี่ย ทางทีมงานของเราเนี่ยมีสุขมีความสุขจริงๆครับ นั่นก็เมื่อคืนนี้ก็ ฝนตกกัน ทั่วฟ้านะครับ ทุกภาคส่วนก็ได้มีโชคมีลาภไป สำหรับวันนี้นะครับ หลายท่านก็ อยากจะมี สอบถามเลขมงคลนะครับ ก็ขอเรียนแจ้งให้ แฟนคลับทุกท่าน เลขมงคลของเรานี้เราจะให้เฉพาะ วันที่ เป็นมงคลคือวันหวยรัฐบาลของไทยเรานะครับแล้วก็ จันทร์พุธศุกร์นะครับ ขอให้ทีมงานของเราได้มีเวลาพักบ้างนะครับ ก็แสดงความดีใจกับทุกทุกท่านที่มีโชคมีลาภที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องบ่าวฟ้ากกตูมนะครับ ความสุขที่ทีมงานช่องของเราที่มีอยู่ณขณะนี้ก็เห็นแฟนคลับ ทักเข้ามาบอกมีโชคมีลาภ เราก็พลอยยินดีไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอแจ้งณที่นี้ว่าวันนี้เราของดเลขมงคลนะครับ ก็ขอทักทาย ยามเช้าแล้วก็ แสดงความยินดีแสดงความดีใจกับ แฟนคลับทุกท่านที่มีโชคมีลาภไปเมื่อคืนนะครับ เจอกันใหม่คลิป พรุ่งนี้นะครับสำหรับเลขมงคลสำหรับวันนี้เราก็งดนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ทั้ง แฟนเพจ Facebook ทางไลน์นะครับ ทาง YouTube มีความสุขกันไปทั่วหน้าหลายท่านหลายคน ทางทีมงานบ่าวฟ้านั้นก็ มีพลอยมีความสุขไปด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานช่องของเราด้วยนะครับ จะได้มี เลขมงคล ปังๆตลอดปีพ.ศ. 2565 หรือปี 2022 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดี